สวัสดีครับเมื่อนี้ก็ มาขึ้นบ้านใหม่นะครับบ้านอาจารย์ บ้านอาจารย์ชัชวาลชินชาคำนะครับ อยู่ที่บ้านนาวายนะครับ กับ แม่บ้านเพิ่น เมื่อคืนงานใหม่เพิ่นครับ ขึ้น โคกหนองนานะครับการขึ้นประเภทนี้ โบราณอีสานบ้านเฮานะครับ อันนี้ก็อยู่ที่บ้าน นาวายนะครับ อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับวันนี้ มากับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่คือบรรยากาศ โคกหนองนาโบเบล เขาสิไปตั้งแถวทั้งนู่นนะครับ
มันแล้วอุ้ยน้ำมันเจียวนี่เหรอ
นี่กำลังแต่งผ้าขาวนะครับ เขาจะขึ้นเวลาตอนแรกนะครับของทุก ตอนเช้าอาจจะเป็นพิธีพระเนาะตอนแรกก็จะเป็น ผู้เฒ่าผู้โทนะครับ
เอาตั้งนะโมสามจบ
เนาะมาเบิ่ง ระบบโซลาร์เซลล์ ข้างหลังนะครับ นี่เป็นภายในบ้าน มีชั้นร้อยชั้นสอง อ่ะ อันนี้สิขุดเป็นคลอง นะครับ เงินเป็นดาดฟ้า นะครับ
ไปอย่าได้ค่า
มาอย่าได้คล้อง
มาอย่าได้คล้อง
ห้านี้
ห้านี้
เป็นพี่น้องเดียวกัน
เป็นพี่น้องเดียวกัน
อย่าได้มีอันตรายจักอย่าง
อย่าได้มีอันตรายจักอย่าง
ขอให้ชนะ
ขอให้ชนะ
ข้าแพ้
ข้าแพ้
ข้าศึกศัตรู
ข้าศึกศัตรู
อมลูฮลู
อมฮูลูฮูลู
สวาหายะ
สวาหายะ
พุทธยามดี
พุทธยามดี
ธรรมยามดี
ธรรมยามดี
สังฆยามดี
สังฆยามดี
ทุกยามใสสี
ยามเศรษฐี
ทุกยามพอดี
ทุกยามพอดี
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
ชัยยะชัยยะ
ชัยยะชัยยะ
เอายามดีละบัดนี้
เอา
ผู้ข้าถามอย่างนี้เด้อ
อ่าลุงดับถ้าทำเลยหรือตู้ไฟบ่
อันนี้เป็นการยางอ้อม
บ่บ่ขึ้นทางนี้
ขึ้นทางนี้ละ
ปัตังธรรมะปัตังสังฆะปัตังสังฆะ
โอ้ยลืมโทรศัพท์มาอัดอีกและบัด
ปัดเคาะมือเว้นปัดเคาะมือเจ้า
ยังโหลดโหลดยังอยู่
โอ้ทำคน
นี้
ดีดีดี
ดีกดเข้าดีกดเข้านี้กดเข้าเข้ากดเข้า
<laughs>
พุทธปะตังธรรมะปะตังสังฆะปะตังพระเคาะพระเจนพระกรรมพระเวรพระเคาะมือเว้นปัดเจนมือเจ้า
ขึ้นตะกองเฮือนนึงเนี่ยพอใช้ตองว่าเฮือนตะเกา
ห้าส่วนนี้ห้าส่วนนี้ห้าส่วนนี้
เออเอ็ดพร้อมขึ้นีพร้อมนะ
ด กดเข้าดีกดเข้าเงิน ตะกรวดทองทอง
ตามตามครับตาม ขอย่างขอย่าง
บ่ได้ใส่นะ บ่ได้ใส่ไว้เม็ด แตกแล้วว่ะ
ก็ธรรมดานี่แหละ ทันใดเอา ทันใดขึ้นดาดฟ้า ถ้าแม่นมากูก็สินอนเทิงกูแล้ว ไปเอาพัดลมมานะลมไปเหรอ
อืมผู้เฒ่าไปก่อนผู้เฒ่าไปก่อน <laughs> บรรยากาศตอนแรง อ๋อ
เออใส่ท่อวางใส่ทางข้าม
อืม
ลงนี่ต้องใส่พาน
อืม
หลบไง
เอ้ยใจการเลย
มีบันทึกใส่พาน
ใส่ท่อเอาทาง
ต้องทำไม่ดอก
อันนี้เขาสิย่างอ้อมจากรอบเขานี่
สาม
สามรอบนะครับ สามารถไปได้สองทางนะครับ กัดเข้าอุโมงค์กับทางนี้ ฮะ นี่เป็นทาง โอ้
อ่างเก็บน้ำ
มันทำมีหมื่นสื่อกองล้าน
เอาหอบเดียวนี่
ได้อย่างมาเนี่ย โอ้ได้หลายแล้วได้ค่อย ข้ามาใช่ค่อยยิงค่อยใช้เงินคำสมบัติ แก้วแหวน
ยูทูบเบอร์ขี่ย่านเนาะ
งัวควายเพชรนี้กินดา น้ำมันสุราก็ได้มาพร้อมน้ำมันสุราก็ได้ คันผู้ใดคันผู้ใดกิน ปากบ่เป็นกับปากแข้งคันแม่ยิ่งกินกันเอาทองสามกุ้งก็เอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา เชิญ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 
ธรรมาดีกระเซินขึ้นตั้งหน้าหัวแม่เจ้าค่ะ
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูลาดูลาแก้วอันบันไดแก้วข้าเขาท่องเที่ยวถึงอย่าได้มีกำเวรบาปตีนตำต้องยามมาคนเที่ยวขึ้นจำเฮาตีนใจอย่าได้เป็นบาปให้น้ำเทียนตั้งตีน เหยียบขั้นหนึ่งให้เงินหมื่นแล่นมาห้อง เหยียบขั้นสองให้เงินแสนแล่นมาเต้า เหยียบขั้นสามฝูงข้างเต้าแล่นมาหา เหยียบขั้นสี่ฝูงข้าสาข้าสีแล่นมาช่วย เหยียบขั้นห้าเช็ดป่วยที่ไข้เฮือนนี่บอกให้มี เหยียบขั้นหกขอให้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้าน เหยียบขั้นเจ็ดขอให้พ้นจากโทษภัยทั้งนั้น เหยียบขั้นแปดขอให้ได้เป็นพญาหัวหน้าหมู่ เหยียบขั้นเก้าเงินไหลเข้ามือละแสนสองแสน
เข้าแล้วบาทนี่ได้เข้าแล้วนะครับบาทนี่ <laughs> เอา ก็เป็นการเซตพิธีนะครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็ นะครับการขึ้นเฮือนใหม่ นะครับทุ่งหนองนาโมเดล คุณหมอหมูแล้วก็คุณครูบิ๊กนะครับ ที่บ้านนาวายครับสามารถศึกษาดูงานนะครับติดหนองบรรยากาศดีครับ อ่า นี่ครับ เอาสิอย่างมาเบิ่งสั้นซองจังหน่อยเป็นการปิดคลิปครับมื้อนี้ บันไดอยากสั้นแน่งจังหน่อยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย นี่ครับบรรยากาศดาดฟ้าโอ้ย เหมาะแก่การ นี่ครับบรรยากาศด้านบน ของทุ่งหนองนาโมเดลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ